ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมชอบเรียกว่าโลเรียกว่า Dolphin Gamer นะฮะ อันนี้จริงๆนะมันคือช่องเก่าผมครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกมนะฮะ จึ๊บ เป็นเกมที่ผมเคยเล่นมาแล้วนะใน ในโทรศัพท์ผมอะ ใช่ เคยเคยเล่นแล้ว แล้วก็ ปาไอตัวนี้ไม่โดนสักทีอ้อโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว นี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเกมออนไลน์ไหมนะ จึ๊บอืมเออน่าน่าไม่ใช่เกมออนไลน์ครับ เออใช่ใช่ไม่ใช่เกมออนไลน์ โอ้ย ไม่โดน จึ๊บ เออเสียบไปดิครับ อุ้ยไม่โดนไม่โดนเออสวย เอาเลือดเอาเลือดครับเพราะเลือดเลื่อนเป็นอะไรที่สำคัญมากเลย มา นั่นนั่นไป จึ๊บเออนี่เอาขวานครับ โอเค พื้นพลังชีวิตเหรอ ไปด่านถัดไปกันดีกว่า เอาแล้วครับผมยังไง มันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ลืมแล้วว่ามันเล่นยังไงโอเคได้แล้วไปไปโอ้โหไม่ดูน่ะ โอ้ตาย ตายอะครับท่านผู้ชม กลับไปเมนูหลักก่อน คือในในในเกมนี้เนี่ยมันสามารถซื้อตัวละครแล้วก็สามารถซื้ออาวุธของเราได้นะครับ ขอได้ขอได้ขอได้อาวุธ ไป โอเคเราได้นี้นะฮะ เป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากเลย โอเคเราใช้อันนี้ไปก่อน มา ไปครับ อ๋อซันตาคลอส รับไปเลยอ่าไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ย ไปที่หน้าเล่นนะฮะไป เกมนี้ค่อนข้างจะเป็นเกมที่สนุกนะฮะ โอเค ฆ่าได้ไปหนึ่งคนฆ่าได้ไปสองคนหรือวิ่งมาวิ่งมา โอเคยังไง ปาไปแล้วอุ้ยไม่โดนไม่โดนแยง แยง นะ คนมันเทพมายังไม่โดนยังไม่โดน จึ๊บอุ้ยเฉียดเพียงหนังหัว โอเค มาฮะ นี่สเต็ปเรานี่มันดีจริงๆ อยู่ในอยู่ในฐานทัพ <laughs> ฐานทัพของซีบอย อยู่ในฐานทัพของซีบอยว้ายว้ายว้าย คุณคนนั้นมีนามว่า จ่าสิบเอกซี เฮ้เฮ้เฮ้
ที่ฝึกสอนเหล่าพลทหารที่ยอมพลีปกป้องอาณาจักรให้ปลอดภัยสงบดี เขาคนนั้นมีนามว่าจ่าสิบเอกซี
มาครับผม จึ๊บไปโอ้โหดูต้นไม้ดูต้นไม้ ไม่เอา เอาโอ้โหปลาไปเทพไม่ดูเลยมาสวย ขึ้นอีกมาไปปลาดิ เอ๊ะแล้วเมื่อกี้เราดูเลยวะ จืบแทงไปดิครับ อุ้ยตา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 ย อึบ เพิ่มเลือดขึ้นดิ มา อือหือ ปังโอ้โหอย่างแม่นนะครับ มาเร็วอีกแดนนึงมาเร็ว มาอ้าวตายตาย เอ้าเอ้าทำไมมันชอบติดจังมาเอออาวุธเราอ่ะมันติด มาครับ เอ้ย ตายเอ้าตาย โอ้ ปลอดภัยสงบดีเลยเชียวล่ะ ก็มาดิครับอืมก็มาดิครับอือหือ อื้อหือพลัง Ragnarok Tactic พลัง Ragnarok Tactic อ๋อ
Rock Tactics.